คู่ปลายค่อยๆเป็นเที่ยวแล้วแต่ อยากจะแค่นี้ก็ได้ถ้าพายดีก็แค่นี้ก็ได้ถ้าพายไม่ดีก็อีกรอบนึง
เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อ ดีเด้อ
คอยฟังเสียงสวรรค์เนี่ยปิดปิดปิดอ่ะเหมือนเดิมไหมพี่ที่เป็นเที่ยวอ่ะ
แต่แม่อย่ายองล้อสวรรค์เด้อ แล้วดูนะ
เสียง
ล้อสวรรค์เลย
มาเดี๋ยวน้ำลายกระเด็นนะเดี๋ยวเป่ามา
เนี่ยได้ เป่าหยุดมันต้องปี๊ดเลย
นนถอดเสื้อเลยเนาะ
ยังไง
กลัวแล้วเพื่อนกูบอก
อะไรเงี้ย
เดี๋ยวให้เพื่อนถอดเสื้อก่อน
เข้าสู่ระบบตอนปลายแหละเราคิดถึงตอนปลายอ่ะตอนเคาะรัวแต่นี่ใช้นกหวีด
เข้าระบบเราเลย
เอาเข้าระบบเลยก็ได้เฮ้ยข้างหน้าข้างหลังถอดเสื้อหมดแล้วว่ะ
ฮะ
หน้าข้างหลังถอดเสื้อหมดแล้ว
ข้างหน้าอาย
ฮะ
อาย
หลังถอดเสื้อหมดแล้ววะข้างหน้า
เอาเลย
ข้างหลังไม่ถอดได้ข้างหน้าใส่
ข้างหน้าใส่
เอาจะเป็นแกะดำไหมเด้อ เอา
โอ้โห ถอดเสื้อโวยวายอีก
แม่โค
ครับไปว่าเฮียช่วยลอกหน่อยดิ ช่วยลอกข้างหลังหน่อย
พอดีวันนี้ทาครีมมาวะ โอเอ็ดเลยเนี่ย เอ้ย พอดีวันนี้ทาครีมมาไม่ดำ
เด็ก
ฮีโบ
ก็เริ่มขึ้นมาพี่ก็เริ่มกล้ามเนื้อเริ่มขึ้นมาเด็กม.3 ม.4
โบโบฮีโบ
อีโบโบโบเบเลโซ
ของครับเอาแบบคิดเป็นเที่ยว
สองครับ
ก้มหน้ามองท้องเรือแล้วพูดกันในท้องเรือได้ยินเสียงในท้องเรือไม่ต้องเงยมามอง มีหน้าตั้งหน้าตั้งตาพายกันตั้งหน้าตาฟัง พายตามเสียงนกหวีดอย่างเดียว
เด้ออย่ารอเสียงสวรรค์กันเด้อเต็มที่เลย
พายประคองมาก่อนเด้อพี่จุนวันแรกอะไม่ต้องไปบ้าตามพวกนี้ อย่าไปบ้าตามพวกนี้
มันแกมัน
อย่าไปบ้าตามอย่าไปบ้าตามเดี๋ยวจะกลับไประบม วันแรกเอาแค่ประคองตัวไปก่อน เต็มที่นะ
นี่เอาเรียกพอป้อมมาพอป้อมชื่อพันแต่แกก็หายใจบ่ออกอย่างนั้นนะ
เอาในไทยกันในไทย
เป็นไร ไปเรือถูกสูตรอ่ะ ก็มา
ชากกันนะกระชากกันนะ ไม่ต้องคิดว่าหนักคิดว่าเบาเบา
เอาเว้ย
เบาเรือเบา
เบาเบา
เก่งให้ดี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 ฝาไปพ้นฝา
เสียงไว้
7 8 9 10 1
นิ้วใหญ่
3 4 5
กดไปกดไป
ไปดิ
20 นาที20 วิ20 วิ
2 3 4 5 6 7 8 9
ไอ้ฟ้าเปิดไปหน่อย
1 2 3 4 5
โอ้ยนิ้ว
7เปิดไว้8 9 10 1 2 3 4 5
40 วิ40 วิแล้ว40 วิแล้ว
กดเว้ย 10กดเว้ย
ไปแล้ว
2 3 4
นิ้วเปิดไปพี่
ไป 7
50 80วิสุดท้ายอดหน่อยอดหน่อย
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ดึงเว้ย
10 1 2 1
โยน
2 3
ยกมานิ้ว
4
ก้มมาเลยพอเหวี่ยงไปแล้วก้มมาก้มไปใช้หัวไหล่มาเอ
6
เออย่าแทงเออย่าแทงเปิดหน้าใบมาเอเปิดหน้าใบมา
8
มือบนอย่าโดดเอ
9
มือบนมือบน
10 9 1
มาเลยมาเลยมาเลย
แน่นเลยแน่นเลย
เออย่าบิดตัวดิ
3
โจอย่าบิดตัวโจโจก้มมาก้มมาก้มมา
5
คนเวียงมาก้มมา
6
เฮ้ยเสียงเว้ย
7
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
8
เอาเลยเว้ย
9 10 1
โยนอย่ายุบมาดิ
2
อย่ายุบอย่ายุบอย่ายุบ
3
อย่ายุบอย่ายุบ
ไปไปเลย
4
เปิดจะยาวเว้ย
5 6
เฮ้ยเสียงดีเฮ้ยเสียงดี
7
หนึ่งดึงเว้ยดึงเว้ย
2
ดึงเว้ย
3
มาได้
4 5
บ้าหน่อย
6
เสียงไว้เสียงไว้
ไปเลยไปเว้ยไปเว้ยเฮ้ยแน่นเว้ยแน่นเว้ย
9
เดี๋ยวมา
10
ก้มมาดิก้มมาก้มมาหลังก้มมา
2
โอ้ย
3
บ้าหน่อย
4
พ้นเวียงออกข้างนะพ้นพ้นเวียงออกข้างนะพ้น
6
โยกยาวเว้ยโยกยาว
7
พี่แมวพี่แมว
8
ใหญ่ตกเว้ย
9 1
เฮ้ยแน่นเว้ยแน่นเว้ย
2
พายอย่างเดียว
3
พายอย่างเดียวพายอย่างเดียว
4
มาเว้ยมาเว้ยโอ้ย
6
มายังมายัง
7
มายังมายัง
8
เสียงไว้เสียงไว้
9
เฮ้ยเว้ย
10 1
โยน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 
โยนไว้นิ้ว
3
โยน
4
เดี๋ยวไว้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 
5
ไปได้ไหม
แน่นเว้ยแน่นเว้ย
2
แน่น
ตกไปขึ้นดิ
3 4
มาที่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 
เฮ้ยหลังเสียงเว้ย
6
มาเสียมาเสียมาเสียมา
4
มาหน่อยหมดเลย
8
เฮ้ยหมดแล้วเฮ้ย
9
มีอีกไหมเฮ้ย
10 1
หลังบ้านยังไงหลังบ้านยังไง
3
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
4
บ้าหน่อยบ้าเว้ยบ้าด้วย
7
โยนโยนโยน
บ้าเลย
ก้มมาก้มมาอย่าบิดก้มมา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 
5
ก้มมาก้มมา
6
นนก้มอีกนนฟ้าฟ้าเลยมาฟ้ามาฟ้าแล้ว
8
สออย่าทิ่มสอ
9 10 1
มาดิ บ้าเลย
สาม
เอาเลย
สี่
เอ
ห้า
เอเวียงมาเอ
หก
เต็มไว้เต็มไว้
เจ็ด
โยกมาโยกมาโยกมา
แปด
โยกหน่อยเว้ยโยกหน่อยเว้ย
เก้า 20 1
ไป
สอง
แน่นมาแน่นมาแน่นมา
สาม
บ้าเลย บ้าเลย ไปตาย
หก
เจ็ด
แปด
บ้าเว้ย
เก้า 10
พักให้หายเหนื่อยพักให้หายเหนื่อย